น้าจุ๋ยเดี๋ยวถ่ายรูปคู่ผู้ตัดสินให้ผมหน่อยนะครับสองคน เดี๋ยวเราสักครู่นะครับไม่เกิน3 นาทีครับ คู่นี้ก็จะเป็นการลงสนามในคู่ที่4นะครับ หลังจากจบคู่นี้ก็จะเป็นสาลิกา FC พบกับนมชมพู FC จากวิหารแดงครับ โอเคครับกัปตันทีมพบผู้ตัดสินครับเสี่ยงในการเล่นเกมก่อนนะครับ
กรรมการ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย มองกล้องหน่อยครับกรรมการ
ฮะ
หนึ่งสองสาม
กลับตะเก็บประตู
อีกทีครับ
ฝั่งโน้นกลับตะเก็บเสื้อหน่อย
มองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อย นะครับ
อ๋อให้น้องเตะก่อนนะหรือยังไง อ๋อโอเคไม่เป็นไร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 ครับผมครับผมเหลืออีกหนึ่งสอง เนี่ยรวมพวกนี้ด้วยสามคู่นะ เหลืออีกไม่เกิน60 นาทีนะถูกไหม โอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวมาจัดให้ทีหลังโอเคครับ
มาดูเกมคู่นี้กันต่อนะผู้สาตูเอาหน้าเซฟลูกนี้ ยิงไก่ผู้สาตูก็ปฏิเสธไม่ได้ คู่นี้ก็เป็นการแข่งขันในคู่ที่4อลิสลา FC พบกับไทเกอร์เอ็กบ้านกลางเขา ผู้เล่นเจ็บไปรอสักครู่ สำหรับการไลฟ์สดนะครับก็ติดตามกันได้ที่เพจน้าจุ๋ยโฟโต้นะครับ แม่เกือบไปครับบอลตกพื้นพุ่งครับเนี่ย เกมอยู่ที่ผู้เล่นของ อาริสลา FC ครับ หญิงลูกเอกมาลูกสาโตปัดแล้วชนคานยิงเต้าทีว่า เกมอยู่ในการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ สกอร์ก็ยังอยู่ที่0-0 เป็นลูกตั้งเตะจากลูกสาวตูของไทเกอร์เอ็กบ้านกลางเขา บอลยังอยู่ที่ทางฝั่งซ้ายครับของไทเกอร์เอ็กบ้านกลางเขาติดผู้เล่นของอลิสลา FC อลิสลา FC นี่ก็มาจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ ทุ่มเข้ามาตรงกลางสนามที่ บ้านกลางเขา ยกมาตกแล้วก็ฉลับอีกแล้วลูกสาวตู สำหรับคู่ต่อไปนะครับสาริกา FC จะพบกับนมชมพู FC ครับ แต่งตัวรอให้เรียบร้อยครับบอลอยู่ที่อลิสลา FC ยกมาทางซ้ายเฮ้ยแม่ทางซ้ายขวา ยิงขวาซ้ายสกัด อ้าวนี่ก็ขอต้อนรับทีมงานนะผู้ตัดสิน เดินสายระดับเงินแสนนี่จานแดงมาเอง จริงๆวันนี้ถ้าจานแดงมาต้องมีน้องสาวมาด้วยนะ วันนี้น้องสาวไปไหน โอ้เดี๋ยวไว้สิ้นเดือนจานแดง ผู้ตัดสินที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับ ตอนนี้ตัดสินบอลใหญ่แล้วครับโอ้โห เอ๊ะผมดูถ่ายทอดอยู่แมตช์ไหนเนาะแมตช์ลงเกม เกษมบัณฑิตกับใครนะพี่แดงวันนั้น เอ๊ะใครไลฟ์สดนะวันนั้น เดี๋ยวไว้สิ้นเดือนครับไว้สิ้นเดือนก็ว่ากันใหม่ครับหรืออาจจะเป็นในช่วงของกลางเดือนครับ ยิงไก่ตรงนี้บอลหลุดออกข้างไปครับแหมผมขอให้ฟ้าฝนนั้นผ่านไปก่อนนะช่วงบ่ายๆค่อยว่ากัน ใช่ครับเกษมบัณฑิตกับการชนะพัฒน์ FC ครับล่าสุดนี่ บอลมาอยู่ที่ผู้เล่นของ บ้านกลางสวนหรือว่าไทเกอร์เอ็กบ้านกลางสวนทางขวายิงหรือยังไม่ยิง บอลยังอยู่ที่ผู้รักษาตัวอลิสลา FC พี่บอมครับพี่บอมอยู่ตรงไหนครับมีลูกค้าอยากซื้อถุงเท้าครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง พี่บอมครับมีลูกค้าจะซื้อถุงเท้านะครับ ไปดูตรงเคาน์เตอร์ด้านหน้านู้นนะครับมีคนอยู่ไหมครับตรงโน้นนะครับ ถุงเท้าสีดำครับ เกมยังอยู่ที่อลิสลาตีทางขวาครับยกมาครับเป็นทัดบอลไป ก็สำหรับในรายการนี้ครับในช่วงของ หลังจากบทฝนครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับบอสแจ้แห่งคอมพาร์ตก็เพิ่งเดินทางมาที่สนามแห่งนี้ครับมาพูดคุยอ้าวเรียบร้อยครับอลิสลา FC ขึ้นนำ1-0ก็จะจัดนะครับ คอมพาร์ตแชมเปี้ยนชิพ 24 ทีมระดับภาคกลางของประเทศไทยครับรวมตัวกับสนามแห่งนี้ครับ2 วัน 2 คืน ไม่เปิดรับสมัครครับเชิญอย่างเดียวครับ24 ทีม นะครับชนะเลิศ 100,000 บาทครับ เดี๋ยวต้องชวนพี่แดงมาด้วย จ่าไม่ต้องเอามานะ เบื่อชอบบิด เวลามีแมตช์แล้วทิ้งทีมงาน บอกวันนี้จะต้องไปวันเกิด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่พี่เขาอยู่นี่ แป๊บหนึ่งนู่นไปหาพี่คนหล่อๆเสื้อสีน้ำเงิน นู่นนะกำลังตักน้ำอยู่รอสักครู่นั่นแหละบอกพี่เขาถุงเท้าสีดำหนึ่งคู่ถุงเท้าสีดำ เอามาไว้ตรงนี้เลยก็ได้พี่บอม คู่นี้ก็สกอร์อยู่ที่1-0ครับ สำหรับคู่ต่อไปครับหลังจากจบการแข่งขันคู่นี้ครับสาริกา FC พบกับนมชมพู FC ครับสาริกา FC นี่มีอยู่3แต้มถ้าแมตช์ต่อไปนมชมพู FC นี่ชนะได้นี่ก็จะเป็น3เต้า เรา3เต้ารักสาวคน <laughs> จับฉลาก <laughs> อยู่ที่สาริกาครับ นมชมพู FC นี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ ก็มาไกลนะครับแมตช์แรกก็มาไม่ทัน นะครับสนามนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับถ้า ท่านมาร่วมการแข่งขันนะครับ สนามนี้เลทไม่เกินครึ่งชั่วโมงในคู่แรก แล้วหลังจากคู่แรกแข่งปุ๊บรันเวลาต่อทันทีอัตโนมัติครับ ช่วงเช้านี้เราก็จะเร่ง speed ให้เร็วที่สุดครับเพื่อจะให้ทันฝน ก็เราประกาศไว้ก่อนนะครับตามที่ผมได้โพสต์ประชาสัมพันธ์ไปในหน้า Facebook ถ้าเกิดฝนตกน้ำท่วมสนามจนแข่งขันต่อไม่ได้ เราจะยกโปรแกรมทั้งหมดย้ายขึ้นไปบนหญ้าเทียม แล้วก็จะปรับจาก7คนเป็น6คน สำหรับทีมไหนที่มาแล้วนะครับที่ยังไม่ได้ชำระค่าสมัคร นะครับก็มาชำระค่าสมัครให้เรียบร้อยครับพร้อมกับเงินประกันทีม หมดแล้วการแข่งขันในครึ่งแรกครับ นักกีฬาสำรองนะครับเอาน้ำให้เพื่อนเลยครับอยู่ในสนามเลยไม่ต้องออกครับสลับแดนรอเลย สำหรับในรอบน็อกเอาท์ครับ รอบ10ทีมและรอบ6ทีมเนี่ยมีการ์ดนางฟ้า อย่างละ1ใบ นมชมพูมาถึงสนามหรือยังครับ ถ้ามาแล้วมา ตรงกองหน่วยการด้วยนะครับ สำหรับการจัดการแข่งขันรายการนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสนามฟุตบอล Soccer Hill Station นะครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนของสนามนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนของสนามที่ให้เราใช้ออกมาแล้วเนาะอันนี้ทีมอะไรครับ นมชมพูโอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะทีมนมชมพูนะครับก็
น้องน้อง น้อง มันโยก
นะครับ
นั่งร้านมันโยก
สปิริตนะสปิริตของนะครับนักกีฬานะครับ ถึงว่าจะมาไม่ทันนะก็ถึงเป็นการปรับแพ้บายนะครับก็เข้าใจนะครับของฝ่ายจัดการแข่งขันแล้วก็ นะครับ ทีมตรงข้ามไม่ได้มาขอจับเวลานะครับทีมตรงข้ามไม่ได้มาขอจับเวลา นะครับ เราทำกฎตามกฎระเบียบของ ฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ การตรวจบัตรประชาชนนะครับไม่ต้องไปประท้วงกันในสนาม ไม่ต้องไปด่ากันทางโซเชียล มาด่าด้วยผมคนเดียว มีอะไรเดินมาหาผมครับผมตรวจให้ครับ นะครับทุกทีมก่อนลงสนามนำบัตรประชาชนมาให้ผมทุกทีม นะครับตรวจเสร็จเอากลับคืนครับ ตรวจแมตช์เดียว ผมจะยึดตามรูปนะครับที่ทางทีมงานตากล้องส่งให้ผม นะครับ สำหรับการจัดการแข่งขันวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะผู้สนับสนุนสนามนะครับที่ทำให้เรามีสนามดีๆได้ใช้งานในวันนี้นะครับ ชมรมฟุตบอลเพื่อน51ครับโดยบอสหนุ่มเพื่อน51นะครับเฮียอาร์ตโชคชัยอะไรยนต์ เมไฮโดรลิกครับ บ้านน้ำซับแก่งน้ำซับ ลูกชิ้นกำไรเงินครับ พีเคเจริญยนต์มอเตอร์ หอจกประสิทธิพรคอนสตรักชั่น อาเหลาเมืองนครครับ แล้วก็ทีมงานเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหญ่ครับคุณตรัญยูณราศีครับหรือว่าเลขาเดียนะครับ บอลคู่นี้อยู่ที่1-0บอลอยู่ที่อลิสลาเอฟซีจ่ายฮัตแบ็กเข้ามาครับยังติดผู้เล่นของ บ้านกลางเขาครับอยู่ที่เจ้าวิน สกอร์เป็น2-0ครับ ตัวติด 2-0 นะครับ
บูมไม่เป็นไรบูม
สกอร์ไล่ตามขึ้นมาเป็น1-2ครับ
กี่ไป พี่บูมาลูกเลยพี่
ใช่ไหมครับผู้ตัดสิน 1-2
พี่โอ๊ตสวย
ตีไป2-2โอ้โห สำหรับการไลฟ์สดนะครับไปติดตามกันได้ที่เพจน้าจุ๋ยโฟโต้ครับน้าจุ๋ยโฟโต้ แล้วก็รูปถ่ายครับเดี๋ยวเราจะอัพที่เพจน้าจุ๋ยโฟโต้นะครับ สำหรับวังน้ำอยู่สายเดียวกับเจดีทองนะครับ แล้วก็กระทุ่งลายอะคาเดมี่แชมป์เก่าในรายการนี้ครับ และยิง ขึ้นนำเป็น3-2ครับโอ้ อาลิสลาเอฟซี เกมคู่นี้ครับทำประตูกันตลอดเวลาครับ หญิงใจตรงนี้ก็หลุดออกไปครับ สำหรับคู่ต่อไปนะครับ สาธิกา FC พบกับดมชมพู FC ครับ สำหรับการแข่งขันนะครับ เราจะใช้การแข่งขันแบบออโต้อัตโนมัติครับจบปุ๊บลงสนามต่อทันทีครับไม่โออาไม่รีรอครับ หญิงไก่เข้าเสาสาตัว แล้วก็ถ้าเกิดฝนตกหนักทำการแข่งขันต่อในสนามแห่งนี้ไม่ได้ มูฟทั้งหมดขึ้นสนามหญ้าเทียมครับ สำหรับยาเทียมด้านบนก็ ขอต้อนรับนะครับอะคาเดมี่ของอาจารย์บาสครับจากจังหวัดสระบุรี เดี๋ยวมาดูไปที่ตรงนี้ของ ไฮเกอร์เอ็กบ้านกลางเขา ตาม2-3ครับ
บูมบูมแยกออกมาเลย
ระวังลูกบอลด้วยครับระวังลูกบอลด้วยลูกบอลอยู่หลังประตูครับตรงป้ายนิตยาพาณิชย์ครับบอลอยู่หลังประตู พี่ตีโยนบอลไปหน่อย บอลอยู่หลังประตูครับ ลูกฟุตบอลออกตรงไหนแล้วเมื่อกี้นี้ ตกน้ำหรือเปล่า โอเคครับลูกบอลตกน้ำหนึ่งลูกครับ พี่ตีไว้ในเลยพี่ตี ผลปล่อยปลายอีกแล้วครับ เป็น4-2ครับ แข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
น้องๆระวังชนนั่งร้านหน่อยมันโยก
สำหรับในรอบ 10 ทีมสุดท้ายครับหลังจากจบรอบแรกนะครับเดี๋ยวเราจะจับฉลากประกบคู่นะครับ บอลอยู่ที่ทางฝั่งซ้ายของอลิสลาเอฟซีครับนำอยู่4-2ยิงไกลตรงนี้ก็หลุดออกเส้นข้างตกน้ำหรือเปล่าตูมครับหนึ่งลูก หมดแล้วการแข่งขันครับ